ไม่ฮะไม่แพทย์ก็ยังสามารถขอชันสูตรพลิกศพได้อยู่นะฮะต่อให้แม่ไม่ติดใจก็ตามจะ 50% หรือ 100% ก็ตามนะฮะ กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของพี่หมอโอ๊ตครับวันนี้นะฮะก็มาอีกหนึ่งคำถามครับที่จริงๆแล้วเนี่ยหลายๆคนเนี่ยมีความเข้าใจผิดเกี่ยวกับคำคำนี้ฮะทางประชาชนทั่วไปหรือจะเป็นทางแพทย์เองนะครับหรือว่านักกฎหมายหรือว่าตำรวจเองนะครับก็อาจจะมีความเข้าใจคำนี้ไม่ได้ตรงกันนะฮะงั้นวันนี้เราจะมาพูดถึงนิยามของคำว่าตายผิดธรรมชาตินะครับให้เข้าใจตรงกันว่าเอ้ยในทางการแพทย์หรือว่าทางกฎหมายเนี่ยมันเอ๊ะอะไรยังไงงั้นวันนี้เราไปเริ่มกันเลยฮะ แน่นอนครับว่าหลังจากเราเสียชีวิตไปนะฮะถ้าตามกฎหมายเนี่ยเราก็ต้องมีการไปแจ้งตายนะครับนำใบมรณะบัตรมาแล้วก็นำร่างไปทำพิธีหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นทุกคนเพราะว่าบางคนเนี่ยมีการตายที่มันดูแปลกๆหรือว่ามันดูผิดธรรมชาติไปนะฮะหรือว่าบางทีแบบเอ้ยมันน่าสงสัยอะไรอย่างเงี้ยแล้วการตายแบบไหนหรือเคสแบบไหนบ้างที่เราจะต้องทำการชันสูตรพลิกศพอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเพราะว่ามีคนก็แบบมีมาถามพี่หมอหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเยอะนะเกี่ยวกับเรื่องแบบการตายแบบนี้ยังไงมันต้องผ่าไหมอะไรอย่างเงี้ยเราจะผ่าได้ตอนไหนแล้วการตายผิดธรรมชาติคืออะไรเพราะว่าบางทีเรามีการพูดกันในวงการแพทย์อย่างเงี้ยเราพูดว่าอ๋อเคสนี้เป็นเคสตายผิดธรรมชาติคนประชาชนทั่วไปฟังปุ๊บก็จะแบบเกิด question mark กันทีว่าแบบไหนถึงเรียกว่าผิดธรรมชาติคือสงสัยว่าโดนฆาตกรรมอย่างนั้นหรอไม่ใช่อย่างนั้นทุกเคสครับนะงั้นวันนี้เรามาแยกกันก่อนครับตามนิยามว่าการตายผิดธรรมชาติเป็นอย่างไรการตายผิดธรรมชาติในทางการแพทย์นะครับจะประกอบไปด้วย5ข้อด้วยกันนะครับมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยอันแรกครับคือการฆ่าตัวตายนะครับไม่ว่าจะเจตนาหรือไม่เจตนาก็ตามนะครับจะถือว่าเป็นการตายผิดธรรมชาตินะครับข้อที่2คือถูกผู้อื่นทำให้ตาย อันแรกนะครับทำให้ตัวเองตายอันที่2คือมีคนทำให้เขาตายข้อที่3ครับผมถูกสัตว์ทำร้ายนะครับถูกสัตว์ทำร้ายที่เช่นอะไรโดนหมีตบอย่างนั้นเหรอแบบโอ้เห็นรอยเล็บหมีแบบชั่วอะไรอย่างเงี้ยจะสรุปว่าอ๋อโดนหมีทำร้ายอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าอุ้ยมีผู้เห็นเหตุการณ์โดนช้างเหยียบ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยต้องชันสูตรไหมอะไรอย่างเงี้ยคำตอบก็คือนับเป็นการตายผิดธรรมชาตินะครับมันไม่ได้มีแค่แบบโดนหมีตบหรือช้างเหยียบนะฮะแต่มันมีพวกแบบโดนสัตว์มีพิษกัดเช่นพวกงูอะไรพวกนี้อันต่อมาครับอันที่4ครับผมอันนี้เป็น popular มากนะเป็นอันที่เจอมากที่สุดนะครับในการตายผิดธรรมชาตินะครับนั่นคือการตายโดยอุบัติเหตุนะครับไม่ว่าจะเป็นทางจราจรหรือว่าจะตกน้ำนะฮะตกเรือจมอยู่ใต้น้ำอะไรพวกนี้นะฮะบางคนจะมองว่ามันคืออุบัติเหตุอะตกตึกอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเห็นด้วยตาหรืออะไรก็แล้วแต่จะเห็นว่ามันกระโดดลงไป มีพยานเพียบนะฮะก็จะนับว่ามันเป็นการตายผิดธรรมชาติเสมอฮะอันสุดท้ายครับก็คือการตายโดยมิปรากฏเหตุครับผมก็คือตายไปแล้วไม่รู้สาเหตุไม่รู้อะไรเลยนะฮะพวกนี้อาจจะสัมพันธ์กับการเป็นโรคนะครับก็อาจต้องมีการชันสูตรพลิกศพเพื่อตรวจหาว่าเอ๊ะข้างในเป็นโรคอะไรไหมเป็นมะเร็งหรือเปล่าเป็นโรคหัวใจไหมหรือว่ามีปงปอดตับเติบอะไรมีปัญหาอะไรหรือเปล่าอันเนี้ยก็ต้อง เข้าไปดูเพื่อตรวจสอบหาสาเหตุการตายหรือว่ากรณีที่เสียชีวิตแต่ไม่ทราบสาเหตุนะแล้วมันมีผลทางคดีอาญาหรือทางคดีอะไรก็แล้วแต่นะครับอย่างเงี้ยเราก็ต้องทำการชันสูตรพลิกศพด้วยเหมือนกันดังนั้นการตายแบบผิดธรรมชาติทุกอันที่กล่าวมาในทางกฎหมายนะครับต้องชันสูตรพลิกศพทุกคดีทุกเคสเลยตามต่อไปนี้นะฮะแล้วการชันสูตรพลิกศพมีคนถามต่อมันจำเป็นไหมที่ต้องชันสูตรพลิกศพทุกคนเพราะว่าใน1วันเนี่ยมีคนเสียชีวิตเยอะแยะมากมายนะฮะคำตอบก็คือไม่ใช่นะครับไม่ใช่ทุกเคสที่จะต้องทำการชันสูตรพลิกศพเพราะว่าการทำชันสูตรพลิกศพเนี่ยมันต้องแยกก่อนเมื่อกี้เป็นการตายผิดธรรมชาติใช่ไหมชันสูตรทุกเคสครับแต่มันจะมีการตายแบบโดยธรรมชาติการตายธรรมชาติใช่เช่นแบบแก่ตายหรือว่าเป็นโรคอะไรบางอย่างที่รักษาในโรงพยาบาลมาอย่างยาวนานแล้วก็ตายนะครับซึ่งอย่างเงี้ยอาจจะไม่ต้องชันสูตรพลิกศพก็ได้แต่มันมีกรณีที่สามารถขอชันสูตรได้นะครับโดยญาติของเรานี่แหละนะครับเขาเรียกว่าเป็นการขอ autopsy นั่นเองครับเพื่ออะไรคาใจอ่ะอยากรู้ว่าจริงๆตายสาเหตุจากอะไรกันแน่ตายจากมะเร็งไหมหรือว่าตายจากโรคแบบโรคปอดโรคอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอะไรบางทีคนไข้ก็ทำประกันไว้แล้วเหมือนกับว่าเขาจะมีเขียนว่าถ้าเกิดคุณตายในโรคนี้ประกันเบิกไม่ได้นะฮะญาติก็ไม่ยอมดิอ้าวถ้าเกิดแบบอ้าวเองตายไปแล้วฉันก็อยากได้เงินประกันนะดังนั้นหมอผ่าให้ดูหน่อยญาติคาใจถ้าเกิดแบบมันไม่ได้ตายเพราะไอ้ด้วยสาเหตุที่ประกันมันจะเบี้ยวไม่จ่ายเพราะว่ามันมีทั้งสองเวครับก็คือ1ญาติก็อยากได้เงินประกันครับ2ประกันนั่นก็ไม่อยากจ่ายฮะดังนั้นประกันก็ได้บอกว่าโอ้นี่ไงกูเสียชีวิตด้วยสาเหตุที่ไม่เข้าข่ายของประกันนะประกันก็ไม่จ่ายนะฮะยายก็บอกไม่ไม่ไม่ฉันต้องได้สิมันไม่ได้ตายด้วยสาเหตุนี้แน่นอนนะฮะงั้นคุณหมอครับช่วยหน่อยท่านนะพอส่งคำขอไปนะครับก็จะมีการทำชันสูตรพลิกศพในเคสแบบนี้ แต่ว่าญาติต้องยินยอมนะญาติต้องเป็นคนเซ็นยินยอมให้ชันสูตรพลิกศพถ้าเกิดประกันจะขอชันสูตรประมาณว่าแบบเอ้ยหมอลงความเห็นอันนี้ไปแล้วแล้วประมาณว่าประกันต้องจ่ายแล้วประกันบอกไม่หมอไม่ผมสงสัยมันเป็นมะเร็งแน่นอนขอผ่าดูได้ไหมคำตอบคือไม่ได้ฮะไม่ได้ไม่คือเขาไม่ใช่ญาติไงดังนั้นเขาจะขอให้หมอผ่าไม่ได้ตราบใดที่ญาติไม่เซ็นยินยอมอ้าวแล้วมันมีเคสไหนบ้างล่ะที่คุณหมอสามารถชันสูตรได้เลยโดยที่ไม่ต้องรอญาติยินยอมนะฮะตามข้อกฎหมายนะครับมันจะมีบัญญัติเอาไว้เลยครับก็คือการทำ require autopsy นะครับคือการที่แพทย์เนี่ยขอทำการชันสูตรพลิกศพโดยไม่ต้องการความเห็นหรือว่าการเซ็นยินยอมจากญาตินะครับจะมีเคสดังต่อไปนี้ฮะ1เป็นการตายโดยที่ไม่ได้รับการรักษาทางการแพทย์ฮะ อันนี้แพทย์สามารถแบบขอชันสูตรได้ว่าเฮ้ยทำไมวะอะไรอย่างเงี้ยทำไมถึงเสียชีวิตนะอันที่2ครับเสียชีวิตภายใต้การดูแลของแพทย์ที่ยังไม่เกิน24ชั่วโมงสมมุติแบบเพิ่งผ่านมาแบบเพิ่งดูแลได้8ชั่วโมง9ชั่วโมง12ชั่วโมงแล้วคนไข้ก็เสียชีวิตอ่ะอย่างเงี้ยสามารถขอผ่าได้เลยครับไม่ต้องรอญาตินะฮะต่อให้ญาติแบบไม่ติดใจไม่แม่ไม่ติดใจ แม่แบบให้อภัยทุกอย่าง 100% ไม่ฮะไม่แพทย์ก็ยังสามารถขอชันสูตรพลิกศพได้อยู่นะฮะต่อให้แม่ไม่ติดใจก็ตามจะ 50% หรือ 100% ก็ตามนะฮะจะให้อภัยไม่เกี่ยวครับเรื่องของแม่นะฮะแต่อันนี้คือแพทย์ทำได้นะฮะการเสียชีวิตโดยที่ไม่คาดคิดมาก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่นะครับก็คือไม่มีประวัติเจ็บป่วยทางการแพทย์ครับไม่มีประวัติโรคเรื้อรังหรือไม่มีประวัติอะไรเลยเจ็บป่วยที่บ่งบอกว่าเองจะตายได้นะครับถ้าเสียชีวิตนะครับแพทย์ก็สามารถขอทำการชันสูตรได้เหมือนกันนะอันต่อมาครับก็คือเป็นพวกกลุ่มการตายผิดธรรมชาติครับเห็นป่ะคือการตายผิดธรรมชาติก็นับอยู่ในข้อนี้ด้วยเป็น subset เล็กๆนะ ดังนั้นการตายผิดธรรมชาติทุกเคสแพทย์ขอได้หมดเลยฮะดังนั้นถ้าเกิดมีอุบัติเหตุตกเรือตกน้ำนะฮะลงไปอะไรอย่างเงี้ยได้ศพขึ้นมาโอเคอย่างเงี้ยต้องชันสูตรแน่นอนนะครับไม่เกี่ยวนะฮะต่อให้กับคุณแม่จะแบบคาจงไม่คาใจหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับไม่ต้องรอครับผ่าได้เลยนะฮะเคสอย่างนี้นะครับหรือว่าเป็นกรณีที่เป็นผู้ป่วยที่เสียชีวิตนะครับและต้องการศึกษานะครับผ่าศึกษาเพื่อจะได้เป็นประโยชน์ต่อประชาชนคนอื่นหรือมวลมนุษยชาตินะครับอย่างนี้ก็สามารถผ่าได้เลยเช่นอะไรอาจจะเป็นเคสแบบเคสโควิดอะไรอย่างเงี้ยเป็นโรคใหม่โรคระบาดใหม่ที่เราไม่รู้จักนะครับถ้าเสียชีวิตอย่างเงี้ยลงอ่ะเราสามารถขอทำการชันสูตรได้เลยโดยที่ไม่ต้องรอคำขอจากญาตินะครับเพราะว่าอาจจะนำไปสู่สาเหตุของการเป็นโรคหรือเจอค้นพบวิธีการรักษาก็เป็นได้หรืออันสุดท้ายนะครับก็คือการเสียชีวิตอื่นๆที่มีระบุในกฎหมายอันนี้ต้องไปอ่านในกฎหมายเองนะครับอันนี้ก็คนทุกคนจะพอทราบนะว่าเฮ้ยการเสียชีวิตแบบผิดธรรมชาติไม่ผิดธรรมชาติเป็นยังไงจะผ่าชันสูตรเมื่อไหร่แพทย์มีสิทธิ์ชันสูตรไหมโดยที่ไม่ต้องรอแม่มาอนุญาตตามนี้เลยนะฮะก็จะได้คลายสงสัยกันไปนะครับส่วนถ้าเกิดใครสงสัยเกี่ยวกับเรื่องว่าเอ้ยทางนิติเวชอย่างเงี้ยเขาสามารถชันสูตรได้ไหมว่าตายบนบกก่อนค่อยตกน้ำหรือว่าจมน้ำแล้วก็เสียชีวิตนะครับไปดูได้ในคลิปนี้ฮะนี่อันนี้เคยทำคลิปเอาไว้แล้วนะฮะนี่ตามปกคลิปนี้เลยนะฮะเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างก็ได้คือวงบอกว่าทางนิติเวชรู้ได้อย่างไรว่าศพนี้เสียชีวิตบนน้ำหรือเสียชีวิตอยู่ใต้น้ำกันไปดูต่อได้นะฮะส่วนใครอยากจะทราบเรื่องราวเกี่ยวกับนิติเวชมากขึ้นนะครับเช่นการเปลี่ยนแปลงของสภาพศพหลังเสียชีวิตไปแล้วนะครับ1วัน2วัน3วัน7วัน1เดือนอะไรอย่างเงี้ยมีการเปลี่ยนแปลงร่างกายยังไงบ้างทำไมถึงมีรอยช้ำแบบนี้ตรวจสอบได้ไหมว่ารอยนี้เกิดก่อนหรือเกิดหลังเสียชีวิตแพทย์มีวิธีค้นหาอะไรอย่างไรถ้าอยากทราบนะครับคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเดี๋ยวพี่หมอจะมาสอนเรื่องนี้แบบละเอียดทีหนึ่งจริงๆแล้วเคยทำ live ไปแล้วแต่ว่ามันอาจจะยาวแล้วใครก็หาไม่เจอไปแล้วนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวจะมาทำสรุปใหม่ให้สั้นๆถ้าทุกคนอยากรู้ดังนั้นถ้าเกิดคลิปนี้อาจจะทะลุ 100,000 วิวก็โอเคแสดงว่าทุกคนอยากรู้จริงนะครับเดี๋ยวจะทำคลิปต่อไปให้นะใน part เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของร่างกายหลังความตายไปแล้วนะฮะถ้าเกิดคลิปนี้มีประโยชน์นะครับทุกคนก็ฝากแชร์ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับทุกการกดไลค์กดแชร์พวกนี้นะครับส่งผลทำให้คลิปของพี่หมอเนี่ยถูกนำมาแสดงอยู่หน้า YouTube มากขึ้นทำให้ทุกคนเข้าถึงคลิปพี่หมอได้มากขึ้นนั่นเองนะฮะก็ยังไงฝากคลิปพี่หมอด้วยนะครับพี่หมอปล่อยคลิปทุกวันพุธเวลา 5 โมงเย็นนะครับแล้วก็วันเสาร์ตอนเที่ยงนะครับไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ